และก็สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Elyon นั่นเองนะครับ และวันนี้ผมจะมาพูดถึงสายขี้เกียจอย่างผมแล้วกันนะครับ เมื่อคือ closed beta มัน สี่สิบสี่เอ็ดละ เราก็ไม่รู้ว่าจะเล่นไปทำไม กลัวจะหมดไฟในการเล่นก่อน วันนี้ก็เลยมาแนะนำจุดปล่อยบอทนะฮะ ปล่อยบอทในที่นี้มันคืออันนี้ครับ มันคือ Luminous นะฮะ Luminous ดวงดาวนะครับ เราต้องเลือก Luminous ก่อนที่เราจะเอาไปใช้ในการ ปล่อยบอทนะครับ เพิ่มความเสียหาย monster ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอันนี้เหมาะสม ส่วนอันนี้มันสำหรับ พี วี พี อันเนี้ยใครมีอะไรก็ใช้อันนั้นไปก่อนนะครับ นี่เพิ่มความเสียหาย monster ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ monster ตาม map หรือ monster ต่างๆ แล้วเรามาที่นี่ครับ เนี่ยเนี่ยมุมเนี่ยเห็นไหม Dimensional Portal นะครับ ก็คือเราจะมาที่นี่ครับ Portal นี้เขาบอกว่าสามารถใช้ระบบช่วยเหลือการต่อสู้ได้ก็คือไอ้ระบบ Luminous Battle นั่นเอง แล้วเราก็เลือกอ่าตาม Accuracy มันแนะนำผมขอปานกลาง ปานกลางผมว่าผมไปได้ แต่ว่าไม่สามารถไปจากตรงนี้ได้ ผมก็ต้องวาร์ปออกก่อน ออกจากที่นี่ไปนะฮะ ไปไปไปกลับเมืองกลับเมือง item level ที่ต้องการ สามร้อย ก็คือผมมี item level สามร้อย นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าไป ไปยัง ไปยังอะไรวะ Nosgard ไม่ใช่ Place of Gold ที่ต้องการ มันเสียเงินเข้านะทุกคน ผมมาทำให้ดูแล้ว มา เรากลับมามีเงินแล้ว ด้วยความโหดนะครับ แต่ตอนนี้เซิร์ฟคูณ แต่ช่างแม่ง ผมจะมาทำคลิปนี้ อันเนี้ยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ แต่ใช้ไม่ได้กับ Portal ก็คือน่าจะเป็นของเซิร์ฟคูณมะ หรือว่าจากใบผมไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะเป็นของเซิร์ฟคูณ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวเราเข้าไปเลย เราต้องเตรียมเงินมา ห้าหมื่น นะครับ ระดับล่างสุดเข้าไปแล้ว อยู่ให้คุ้ม กำลังคิดอยู่ว่าถ้าอยู่ไม่คุ้ม แล้วมันจะซวยหรือเปล่า ห้าหมื่น ที่เสียไป แล้วมันต้องทำยังไงนะ แปดชั่วโมงนะครับ อยู่ในนี้ได้ แปด ชั่วโมง มาตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวลอง test ก่อน ลอง test ค่าตัวนี้ก่อน ว่าคุ้มหรือเปล่า ตัวหนึ่งได้อะไรบ้าง ถ้าเซิร์ฟไม่คูณในนี้อย่างคุ้มเลยครับ แล้วเราก็ปล่อยบอทได้ เพราะว่าดูดิ ได้ อี เอ็กซ์ พี มานาด้วยนะ อ่ะ Luminous Battle เริ่ม Battle ใช่ เริ่มที่พี่ชาย โอเค เมื่อกี้เลย กดแบบเมื่อกี้เลย เข้ามาที่นี่นะ ปึ๊บ เข้ามาที่นี่ กด Luminous Battle แล้วก็กด Battle เมื่อกี้เลยแบบที่ผมกด มันก็จะบอทเอง ซึ่งของที่ได้ก็จะเยอะ แต่ แต่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ไหวหรอ ไม่ไหวหรอ แป๊บนึง ไหวดิ เออ แต่ว่าเราไม่สามารถปิดคอมได้ครับ เวลาเราบอทเราต้องเปิดเปิดคอมไว้ตลอดก็จะตีของมันไปนะครับเห็นกล้องอะไรเออไหวอยู่โหตั้งค่าใช้ยาได้ปะวะตั้งค่าอ่ะต้องลงทะเบียนค่าใช้จ่ายเมื่อใช้เอฟเฟกต์ฟื้นฟูอัตโนมัติในกรณีที่ เอช พี ตั้งค่าน้อยกว่าเสียเงิน มันจะเสียเงินนะครับโอ้โหใจเย็นใจเย็น โอเค ระบบการตั้งอัตโนมัติความทนทานใช้นะครับ ค่าซ่อมในปัจจุบันถ้าความทนทานต่ำกว่าแปดสิบโอเค อ่ามันคือปรับการตอนนี้ ปรับการตั้งค่าการโจมตีต่างๆนะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันอ่านี้ไว้อีกอันหนึ่ง เสียอีกสามสิบบาทไม่เป็นไรนะเพิ่มเลือดห้าร้อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเนี่ยเราตั้งไว้ประมาณนี้แล้วเราก็พับจอครับพับจอดูหนังบลาบลาบลานะฮะสำหรับการบอทไม่มีอะไรยากครับเราเลือกยืนจุดที่ไหวไม่ไหวด้วย เนี่ยขนาดมาต่ำสุดนะเนี่ยก็แอบแอบไม่ไหวปะ <laughs> ไม่แอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนผมน่าจะไม่ไหวเดี๋ยวจะลองไปยืนในจุดเลขหนึ่งดูไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะเสียห้าหมื่นบาทแตกเดี๋ยวตายมันเอากูออกปะเนี่ย <coughs> นี่เพื่อคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะครับก็เลือกแล้วกันนะครับสี่สิบเอ็ดมาตรงนี้ไม่ไหวนะครับเลือกจุดที่จะยืนด้วยนะครับถ้าเสียห้าหมื่นไปฟรีๆนี่เคืองเลยนะ ร้อยนะพี่ชายอย่าตายในนั้นนะถ้าตายในนั้นนะครับเสียเงินฟรีๆโอ้ my god ประมาณนี้นะครับระบบ Luminous Battle นะฮะ หรือเราจะข้างนอกก็ได้ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ไปที่บ้านเราใช่ Welcome to my home ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ต้องไปบอทอยู่ในบ้านเราง่อยๆนะครับแต่ถ้าเรามีเงินมีของที่พร้อมก็บอทตรงนั้นมันจะคุ้มครับได้ อี เอ็กซ์ พี ทุกด้านนะครับพากันไปดูบอทที่บ้าน นี่ครับถ้าเราไม่มีเงินเราก็แค่เราแค่กด Luminous Battle แบบง่อยๆเฮ้ยใส่นี้ด้วย แบบง่อยๆแค่นั้นครับจบ ปล่อยมันยืนไปแล้ว อี เอ็กซ์ พี กับ Go แล้วก็ Item Drop มันก็จะขึ้นนะครับพอมอนตายไปหนึ่งตัว Item Drop มันก็จะขึ้นมาเงี้ย อี เอ็กซ์ พี Go เงินนะครับฟาร์มไปชดใช้กรรมที่เสียไป ห้าหมื่น ครับ